ว้าว มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้น เสียดายจังที่ข้าไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง ฉิงนิวบอกว่าคนในหมู่บ้านเซียวหมานของเขาแข็งแกร่งมาก และเขาก็ได้พบกับปู่ทั้งสองของเขา พวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่ง10 อันดับแรกไม่ผิดแน่ คนหนึ่งเป็นจอมโจร อีกคนหนึ่งคือราชาโอสถ จู่ๆพูดอะไรเหลวไหลจังเลย ข้าอยากจะรู้นัก เป็นไปได้ไหมที่ยายหูหนวกและปู่ตาบอดจากหมู่บ้านเซียวหมานจะเป็น10 อันดับแรกเหมือนกัน เจ้าพอจะรู้เรื่องพวกนี้ ลองเดาได้หรือไม่ นี่เจ้ากำลังถามข้าอยู่หรือ ก็ถามเจ้านั่นแหละ สองคนนี้สมกับเป็นเพื่อนของฉิงนิวจริงๆ คนหนึ่งก็ขี้อายพูดน้อย อีกคนก็พูดมากไม่ยอมหยุด เกล็ดแตกแล้ว ฉิงนิวกำลังจะออกมา เป็นก้อนเมฆที่แข็งแกร่งมาก เป็นทักษะของกิเลนแน่นอน กู้หลัวชิงรอข้าอยู่ และข้าจะต้องไปช่วยไฮซา ฉิงนิว เจ้า ฉิงนิว ข้าเอง กู้หลัวชิง หลัวชิง เหตุใดถึงเป็นเจ้าไปได้ แปลกจังแฮะ เหตุใดรูปลักษณ์ของข้าถึงไม่เปลี่ยนไปเลย ชิงนิว เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า ข้าต่อสู้กับภาพมายาของเผ่ากิเลนในเมืองเซียงหยุนเป็นเวลา1 ปี แต่เหมือนข้าออกมาแล้ว ข้าพบว่าโลกภายนอกนี้ผ่านไปไม่ถึงวัน ในตำนานเล่าว่าเมฆมงคลที่ถูกเหยียบโดยกิเลน ถูกเปลี่ยนโดยลมหายใจสุดท้ายของผังกูเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่เปิดท้องฟ้า จึงไม่น่าแปลกใจที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเกิดขึ้นได้ ตอนนี้ต่อให้เจ้าฝึกฝนทักษะได้ดีสักแค่ไหน ไม่ช้าก็เร็ว เราจะต้องได้เจอศึกแรก พร้อมอยู่แล้ว ในตอนนี้ข้าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รีบถอยไป ทหารของอาณาจักรซันเย่กำลังจะมาที่นี่เร็วๆนี้ อย่าเพิ่งรีบเข้าปะทะ หัวหน้าหมู่บ้าน ทำไมไก่ธรรมดาถึงกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปได้ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ห้ามให้มันเข้ามาในหมู่บ้านทำร้ายคนของเราเด็ดขาด ข้าก็ฝึกฝนวรยุทธ์มาบ้าง ข้าจะจัดการกับมันเอง ทำไมมันถึงแข็งแกร่งอย่างนี้ ระวัง ไม่ต้องห่วงที่นี่ข้าจัดการเอง วิธีใช้ทักษะของกิเลนข้าเข้าใจแล้ว ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ด้วยวิธีนี้จะสามารถเอาชนะการต่อสู้นับร้อยครั้งได้